ครับ สวัสดีนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ มีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ขนาดความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ทั้งสองเล่มเลยนะครับ เป็นมีด ยุคต้นๆหนึ่งเล่มแล้วก็มีดยุคกลางนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมเผื่อท่านใดกำลังมองหานะครับ วัตถุมงคลนะครับ เอาไว้ติดตัว ติดบ้านติดรถนะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับ ผม อุ่นอุ่นใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับเป็น ฝีมือของช่างฉิมนะครับ เป็นงานของช่างฉิมนะครับ ผมช่างฉิม ยุคต้นๆของช่างฉิมนะครับนี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ผมนี่นะครับ กันละด้าม ตรงนี้เป็นเหล็กดำนะครับนี่นะครับ เป็นเหล็กดำ นี่ครับจะซูมให้ดูนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ นะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ นี่นะครับหวายเก่าหวายเดิมๆนะครับ เดิมๆติดคู่ฝักมาเลยนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นผลงาน ยุคต้นๆของช่างฉิมนะครับ ผม นี่ครับ ผมด้ามดูหวายนะครับ ดูการแห้งการยุบของไม้นะครับ ดูไม้เก่าธรรมชาตินะครับ ผม ไม้เก่าธรรมชาตินะครับ ครับ นะครับ การยุบการแห้งของไม้นะครับนี่นะครับ เก่าจากธรรมชาตินะครับ ดูเหล็กดำนะครับนี่นะครับคราบสนิม นี่นะครับ เกิดคราบสนิมเก่าเก่าเก่าของธรรมชาติจับนะครับเพราะเป็นเหล็กดำนะครับ ผม นี่ครับดูนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ การยุบการแตกลายของแห้งของไม้นะครับนี่ครับ เห็นไหม ไม้เขาจะแห้งเขาจะยุบนี่นะครับ เก่าแบบธรรมชาตินะครับ ยุบจากธรรมชาตินะครับ ผม นี่นะครับ ฝักลมด้ามยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับดูการแห้งนะครับเห็นไหมครับมองทะลุเลยนะครับ นะครับความแห้งของเขานะครับผม ขออภัยนะครับแล้วหลบแสงแดดแป๊บนึงนะครับผมพอดีออกมานั่งรีวิวข้างนอกนะครับผม ครับ ครับดูใบมีดนะครับใบมีดยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วกว่าๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวท่านต้องการนะครับนี่นะครับ เกือบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ เสมาใบโพเต็มใบนะครับ ครับลอง รอยเซาะรอยตอกนี่ครับโพของช่างฉิมนะครับ นะครับดูการต่อการเซาะด้วยมือนะครับร่องเลือดลึกนะครับผม นี่นะครับลวดลายสวยงามนะครับผม เป็นมีดจุดต้นๆของช่างฉิมนะครับ ดูคลั่งนะครับแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับสันมีดหนานะครับเห็นไหมครับ สันมีดมีดหนานะครับผม นี่นะครับ ครับสนิม หลุมสนิมนะครับเกิดขึ้นนะครับนี่นะครับความเก่าของเขา อายุเกือบร้อยปีนะครับผมนี่นะครับใบมีดก็ต้องมีหลุมสนิม ตีมาจากหล่อหลอมมาจากเหล็กอาถรรพ์เหล็กมงคลพุทธคุณสูงนะครับหลากหลายชนิดนะครับที่มาหล่อหลอมและตีมาเป็นใบมีดนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝีมือช่างฉิมนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ครับ ชมเล่มที่สองนะครับ นี่ครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับนี่ครับ เป็นมีดยุคกลางกลางนะครับยุคกลาง นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ไม้จากไม้ทำจากไม้พยุงนะครับ นะครับด้ามก็ทำจากไม้พยุงฝักก็ทำจากไม้พยุงนะครับผม ฝักรัดด้วยหวายนะครับ ครับที่มีความเหนียว ความทนจากธรรมชาตินะครับนี่นะครับหวายครับมีความเหนียวความทน นะครับ ธรรมชาตินะครับ ครับการยุบการแห้งของไม้นะครับ ยุบแห้งจากธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ดูสีไม้แห้งนะครับดูนะครับ ไม้แห้งคราบของไม้แห้ง เก่าๆเดิมๆนะครับนี่นะครับ จากธรรมชาตินะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นแปะตังนะครับผม นี่นะครับแหมละเอียดนะครับผม เส้นลวดละเอียดนะครับ นี่ก็เป็นมีดยุคกลางนะครับ มีดยุคกลางฝีมือช่างสอนนะครับผม ดูนะครับดูการแห้งของไม้นะครับ แห้งจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าแห้งจากการกระทำนี่นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับโพของช่างสอนนะครับเสมาใบโพนะครับ นี่นะครับลองเลือดลึกนะครับ รอยตอกรอยเซาะนะครับด้วยมือนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ฝีมือช่างสอนนะครับยุคกลางนะครับ สันมีดหนานะครับผม นี่นะครับ เลือดลึกนะครับ ปะสวยงามนะครับเป็นหลุมสนิมนั่นนะครับ ใบมีดก็เป็นหลุมสนิมขึ้นนะครับ ครับใครนะครับจากธรรมชาตินะครับของเก่าๆจากธรรมชาตินะครับ คลั่งกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คอนนะครับผม นี่นะครับมีจุดกลางของช่างสอนเขานะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ครับผมท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ